สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูต้นอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจคนบ้าวิทย์นะครับ วันนี้คุณครูต้นนะครับ จะมาสรุปนะครับ เรื่องของหินให้ฟังนะครับ หินนะครับที่เราจะเรียนนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นี้นะครับ ว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ หินคืออะไรนะครับ ความหมายของหินแล้วนะครับ ก็คือมวลของของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติครับ หินมีกี่ประเภท นักธรณีวิทยาแบ่งหินตามลักษณะการเกิดออกเป็น 3 ประเภทครับ ดังนี้ 1. หินอัคนี หินอัคนีก็จะแบ่งย่อยออกเป็นอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ 1. หินอัคนีพุ และก็หินอัคนีแทรกซ้อนครับ 2. หินตะกอนหรือหินชั้น 3. หินแปรครับ การกำเนิดของหินอัคนี หินอัคนีเกิดขึ้นได้อย่างไร หินอัคนีเกิดขึ้นจากหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลก ค่อยๆ แทรกตัวขึ้นมาดันตัวขึ้นมาแล้วตกผลึกกลายเป็นแร่ต่างๆ และเย็นตัวลงจับตัวกันแน่นเป็นหินที่บริเวณผิวโลกครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภทก็คือ หินอัคนีแทรกซ้อนและก็หินอัคนีพุนั่นเองครับ การกำเนิดของหินอัคนีพุ หินอัคนีพุเกิดจากการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วของลาวา ไอ้เจ้าลาวานี้นะครับ มันก็คือนะครับแมกมาหรือหินหนืดใต้เปลือกโลกที่มันดันตัวออกมานะครับ นอกภูเขาไฟ เขาจะเรียกว่าลาวา ส่วนถ้ามันอยู่ข้างในภูเขาไฟ เราจะเรียกว่าแมกมาครับ นักเรียนต้องเข้าใจความแตกต่างตรงนี้นะครับ ตัวอย่างของหินอัคนีพุครับ 1. หินบะซอน หินบะซอนเนื้อหินของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อละเอียดมีสีเข้ม เนื่องจากประกอบด้วยแร่ไพรอกซินเป็นส่วนใหญ่ ประโยชน์ของหินบะซอนนะครับ ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดของอัญมณี นั่นก็คือพวกพลอยต่างๆนะครับ ใช้เป็นวัสดุในการก่อสร้างถนน เทพื้นรองหมอนรางรถไฟนะครับ ซึ่งหินอัคนีพุเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อละเอียดเลย เพราะว่ามันเกิดจากการเย็นตัวอย่างรวดเร็วของลาวานั่นเองครับ ไปต่อนะครับที่ตัวอย่างหินอัคนีพุชนิดที่ 2 ครับ ก็คือหินแอนดีไซต์ หินแอนดีไซต์นะครับ เนื้อหินของมันนะครับ จะเป็นเนื้อหินที่ละเอียด ผนึกของแร่นะครับ มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่เห็น เพราะแร่จะตกผลึกอย่างรวดเร็วทำให้ผนึกของแร่มีขนาดเล็ก ผนึกของแร่ก็จะมีหลากหลายสีครับ ก็ได้แก่สีม่วง สีเขียว สีเทาแก่ หรือสีดำนั่นเอง ประโยชน์ของหินแอนดีไซต์นะครับ ก็คือใช้ในการก่อสร้างทำถนนทำรางรถไฟเป็นต้นครับ 3. หินไรโอไลท์ หินไรโอไลท์นะครับก็คือเนื้อหินที่ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ มักจะมีสีจางๆ เช่นสีขาวชมพูซีดหรือสีเทา บางทีก็มีเนื้อแก้วนะครับ มักจะเป็นหิน เม็ดแร่ควอตซ์ใสๆนะครับ ฝังอยู่ในเนื้อของหิน ประโยชน์นะครับ ก็คือใช้ในการก่อสร้าง และบางทีก็อาจจะเอามาทำเป็นหินประดับก็เป็นได้ครับ ต่อไปนะครับ หินอัคนีชนิดที่ 2 ก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ หินอัคนีแทรกซ้อนเกิดจากการเย็นตัวลงอย่างช้าๆของหินหนืดใต้เปลือกโลกหรือแมกมานั่นเอง หินหนืดใต้เปลือกโลก เราจะมีชื่อเล่นก็คือแมกมานะครับ ถ้ามันปะทุออกมาเราจะเรียกว่าลาวา แต่ถ้ามันอยู่ใต้เปลือกโลกหรืออยู่ข้างในภูเขาไฟเราจะเรียกว่าแมกมา อย่าสับสนนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนเกิดจากการเย็นตัวอย่างช้าๆของหินหนืดใต้เปลือกโลกหรือแมกมา ตัวอย่างของหินอัคนีแทรกซ้อนได้แก่ 1 หินแกรนิตครับ หินแกรนิตนะครับ เนื้อจะหยาบถึงหยาบมากนะครับ มีลักษณะของความแข็งแรงนะครับ ผนึกขนาดใหญ่นะครับ มีแร่ควอตซ์สีเทาใส แร่เฟสปาสีขาวขุ่นนะครับ และก็แร่ฮอนเบนนะครับ ประโยชน์ของหินแกรนิตนะครับ ก็คือใช้ในการก่อสร้างผนังอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ทำครกหินนั่นเองครับ อัคนีแทรกซ้อนนะครับ ชนิดที่ 2 ก็ได้แก่หินแกโบ หินแกโบเนื้อหยาบนะครับ เป็นหินที่มีสีเข้ม เมื่อทุบแล้วจะเห็นผิวด้านหน้านั้นหยาบชัดเจนเลยนะครับ ประโยชน์ของหินแกโบนะครับ ใช้เป็นหินประดับหรือใช้ในการบดย่อยเป็นวัสดุในการก่อสร้างก็ได้ครับ หินอัคนีแทรกซ้อนชนิดที่ 3 ก็คือหินไดออไรต์ครับ หินไดออไรต์นะครับ เนื้อจะหยาบแร่ใหญ่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ มีสีคล้ำอาจจะสีดำเพราะว่ามีปริมาณแร่นั้นสีเข้มมากนะครับ ประโยชน์ของหินไลโอไรต์นะครับ ก็จะใช้ในการ ก่อสร้างแทนหินแกรนิต เพราะว่าหินแกรนิตเนี่ยจะมีค่ากำลังวัสดุใน มีต้นทุนสูงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของหินอัคนีแทรกซ้อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ หินอัคนีแทรกซ้อนเนี่ยเนื้อจะหยาบนะครับ เนื้อจะหยาบซึ่งจะแตกต่างจากหินอัคนีพุ หินอัคนีพุเนื้อจะละเอียดหมดเลยนะครับ ส่วนหินอัคนีแทรกซ้อนเนื้อจะหยาบ เพราะว่ามันเกิดจากการเย็นตัวอย่างช้าๆ ถ้าเย็นตัวเร็วเนื้อจะละเอียด แต่ถ้าเย็นตัวอย่างช้าๆ เนื้อจะหยาบครับ มาสรุปกันนะครับ หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของหินหนืดใต้เปลือกโลกหรือแมกมาหรือลาวา หากเกิดการเย็นตัวอย่างช้าๆ เราจะเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน ตัวอย่างเช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกโบ แต่หากเกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็วของลาวา เราจะเรียกว่าหินอัคนีพุ ตัวอย่างเช่น หินบะซอน หินแอนดีไซต์ และหินไลโอไลท์ครับ สำหรับวันนี้นะครับทางคนบ้าวิทย์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับอย่าลืมติดตามคนบ้าวิทย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ